จะซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตามข่าวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของเงินเงินทองทองกันหน่อยดีกว่านะครับคนไทยชาวไทยเราก็คุ้นชินกับเรื่องของสวัสดิการแห่งรัฐรัฐจะมอบอันนั้นให้อันโน้นให้อันนี้ให้ล่าสุดคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวในงานสัมมนาแห่งหนึ่งบอกว่าอะไรครับบอกว่าไม่เอาแล้วนโยบายแบบสุดโต่งแบบนี้ไม่เอาละนะเอะอะแจกเอะอะแจกเอะอะแจกเมื่อเศรษฐกิจเริ่มกลับเข้าสู่กลไกปกติรัฐบาลก็จะลดมาตรการเยียวยาต่างๆลงโดยเฉพาะมาตรการแจกเงินแบบให้เปล่า เพื่อนำเงินเนี่ยมาฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศแล้วรักษาวินัยทางการเงินการคลังเอาไว้ไม่ให้ก่อหนี้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ที่เพิ่มขึ้นมาจาก หกสิบ อะนะคือจะไม่ให้เพิ่มจาก เจ็ดสิบ อีกแล้วที่แจกไปเยอะๆเนี่ยจะเลิกแจกแล้วเอาถามว่าที่แจกไปเยอะๆนั้นถามว่าแจกอะไรบ้างเราไปดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับถามว่าเราแจกเยอะไหมบ้านเราก็แจกเยอะจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกู้เงินเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องของโควิด สิบเก้า นั้นก็แบ่งเจียดไปทางสาธารณสุขไม่มากฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมาลงกับการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของบรรดาผู้คนทั้งหลายเอาเราไปดูนะครับว่ามีมาตรการอะไรกันบ้างเงินทั้งหมด เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทนะฮะ นี่คือทั้งหมดที่ใช้ไปนะตอนนี้เป็นโครงการเราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกันจำได้นะครับ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทอันนี้อนุมัติไปประมาณสักเมษายนปีที่แล้วมาตรการเยียวยาเกษตรกร หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เยียวยากลุ่มเปราะบาง สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทคนละครึ่งอันนี้คือคนชอบที่สุดนะฮะลงทุนไป เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท ให้บัตรคนจนคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเรารักกัน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณแล้วก็เราชนะอันนี้ สองแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาทคุณผู้ชมฮะในทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า มันมีอันเดียวนะฮะที่เราแบ่งเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายว่าใครจนหรือไม่จนจะได้รับนั่นก็คือตัวเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้เราตัดสินกันที่ความจนหรือไม่จนด้วยการวัดกันที่หลักฐานแต่อย่างอื่นๆเนี่ยทั้งจนและไม่จนก็เข้าถึงได้อย่างเช่นคนละครึ่งอย่างเงี้ยทั้งจนหรือไม่จนเราก็เข้าถึงได้แล้วรัฐก็จ่ายอีกครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะฮะคราวนี้เรามาดูข้อเสนอดีกว่าว่าทางเลือกในการที่โลกเราเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเลือกใช้วิธีการที่จะ แจกเงินให้กับประชาชนจะเรียกว่าแจกเงินก็ไม่ได้วิธีการบริหารว่าจะทำอย่างไรให้ลดความเหลื่อมล้ำมากที่สุดโดยใช้เงินของรัฐบาลเอาแบบนี้ก็แล้วกันเรามาดูกันว่าสามแบบหลักของโลกใบนี้คืออะไรแล้วประเทศไทยควรจะใช้แบบไหนเรามาดูแบบที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าการให้เงินรายได้พื้นฐานอย่างทั่วถึงคือแบบนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า ยู บี ไอ ถ้าเวลาคุณไป search Google คุณจะต้อง search ว่า ยู บี ไอ คุณจะเห็นมากกว่านะฮะ แนวคิดแบบนี้ก็คือการให้เงินเดือนประชาชนทุกคน ทั่วหน้า ทุกคนนะฮะผมใช้คำว่าทุกคนเคยมีประเทศที่ลองใช้ระบบแบบนี้มาแล้วฟินแลนด์ก็เคยลองเคนยาก็เคยลองแต่ระบบแบบนี้ถามว่าเหมาะกับคนไทยหรือเปล่าคุณจะเอาไหมล่ะอยู่ดีๆทุกเดือนคุณได้เงินจากรัฐ เท่าถ้วนกันทุกคนเลยไม่ว่าจะรวยหรือจนนะฮะแต่ที่สองคือ เอ็น ไอ ที Negative Income Tax อันนี้คือภาษีเงินได้แบบติดลบ ภาษีเงินได้แบบติดลบพูดง่ายๆก็คือใครก็ตามที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้แต่ละปีจะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อันหนึ่งก็คือทุกๆคนในประเทศไทยต้องยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีทุกคนอันนี้ก็อาจจะเป็นภาระเกี่ยวกับคนที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตบ้างเกี่ยวกับคนที่เดินทางไปแล้วก็ไปยื่นหนังสือแจ้งแสดงบัญชีรายการของตัวเองกับกรมสรรพากรไม่ได้ย้ำว่าถ้าใช้แบบนี้ทุกคนในประเทศไทยทุกคนแม้ว่าคุณจะไม่มีรายได้คุณก็ต้องยื่นแบบเสียภาษี แต่ถ้าไม่ถึงเกณฑ์รายได้ปั๊บคุณได้เงินเดือนอุดหนุนประจำเดือน และแบบที่สามเป็นแบบที่ผู้คนกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเออแบบนี้ดีเหมือนกันนะนั่นก็คือแบบที่เรียกว่าการให้เงินโอนอย่างมีเงื่อนไข แนวคิดแบบนี้เราจะให้เงินกับ คนที่ทำอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยน อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะฮะ การที่คุณแม่คนหนึ่งพาลูกไปฉีดวัคซีนจะได้เงินฮะ พาลูกไปรับวัคซีนให้ครบจะได้เงินพาลูกเข้าโรงเรียนก็จะได้เงิน คือพูดง่ายๆว่าการที่ใครก็ตามจะได้สวัสดิการจากรัฐนั้นรัฐจะกำหนดทิศทางว่ายื่นหมูยื่นแมวกันถ้าคุณทำแบบนี้ให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นคุณค่อยมารับเงินจากฉัน ทั้งหมดคือสามแบบ จะเลือกแบบไหนล่ะ ที่เหมาะสมกับประเทศไทยผมคงคิดไม่ออกได้แต่โยนลงไปตรงกลางแบบนี้หรือถ้าประเทศไทยเจ๋งจริงฉันคิดแบบใหม่หรือฉันจะใช้แบบที่สี่หรือแบบที่ห้าว่ากันไปแต่ทั้งหมดนี้คุณคิดว่าอะไรที่เหมาะสมที่สุดก็ลองพิจารณากันต่อไปเองก็แล้วกันแล้วก็ตามลุ้นว่าเราจะมีวันวันนั้นหรือไม่ที่เศรษฐกิจกลับฟื้นมาแล้วก็ไม่แจกแบบให้เปล่าอีกแล้วนี่คือจัดซัดทุกความจริงครับ
เออ
อืม
ไม่แจกแบบให้เปล่า แต่ว่า
ไม่ให้แบบ
ในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังเนี่ยอนุมัติงบอีก
ฮะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
โอ้โห
เพื่อที่จะไปช่วยเกษตรกรชาวนา จะเข้าครม.วันอังคารนี้
อ๋อ อ่า
อืม
เออ
อันนั้น อันนั้น อันนั้นอาจจะต้องยกว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับชาวนานะ
เออ เออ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 ใช่ไหม
เออ
แต่ว่า
อืม
คือถ้าแจกยังจะแจกยังไงดีคือทั่วโลกเนี่ยพยายาม
อืม
ครับ
ศึกษาอยู่
เออ
เพราะว่าไม่ใช่มีประเทศเราประเทศเดียวที่เป็นแบบนี้นะในลาตินอเมริกานี่ทั้งเกือบจะทั้งทวีปอ่ะ
ครับ
ก็พยายามที่จะหาทางออกแบบว่าทำยังไงเราถึงจะให้รัฐน่ะอุดหนุนประชาชนอย่าง
อืม
ดีที่สุดนะ
อ่า อย่างตรงจุดด้วยเพราะบางประเทศก็กลายเป็นว่าคนไม่ไปทำงาน
ตรงจุดด้วย ใช่ฮะ
เอ่อเอาเงินตรงนี้ใช้ไปก่อนแบบนี้
ใช่
หางานให้ทำเหมาะสมดีกว่าไหม
เป็นต้น
ครับครับ
เออ
อืม
นะอืม สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ